สวัสดีจ้า Hello everybody. สำบายดีพี่น้อง สวัสดีจ้า Hello 大家好，又見到我田雞仔啦啊！วันนี้ก็มาพ้อกับกบน้อยเช่นเคยนะคะ ถึงเวลากินก็มาพ้อกันคือเก่าจ้า มากินข้าวจ้า <coughs> หิวข้าวแล้วตอนนี้ โอ้ย ตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้บ่าย 2 40 นาทีจ้ะ เพิ่งจะมากินเป็นมื้อแรกนะคะ วันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลย เพิ่งจะมากินนี่แหละจ้า เพิ่งจะมากินนะคะ เอาพริกออกก่อน เสียบไปตรงนี้ กินข้าวจ้า ข้าวผัดแจ่วบองจ้า กินข้าวผัดแจ่วบอง มาเด้อ มาเด้อ 今日食炒飯啊，整炒飯食啊今日，好肚餓。而家2點成40分先至第一餐食嘢，今日係食第一餐啊，2點幾。嗯，อร่อยแซ่บ Today I have fried rice, fried rice, eat with the chili. Very yummy. ข้าวผัดแจ่วบองแซ่บมากเลยจ้ะ อร่อย อร่อย โอ้ย เผ็ด นี่ไงต้นหอม มีต้นหอม มีแตงกวา ตัดพริกไปด้วย โห แซ่บ very yummy. ข้าวผัดแจ่วบอง กัดพริกขี้หนูไปด้วย หิวข้าวแฮงจ้ะพี่น้อง เพิ่งจะมากินเป็นมื้อแรกวันนี้นะ เพราะว่าตั้งแต่เช้ายังไม่ว่างเลยจ้ะ ตั้งแต่เช้า ไปทำกับข้าวทำอะไรอีก ทำงานบ้านมั่งอะไรมั่ง เพิ่งจะมาว่างกิน 我啊今朝啊忙到而家，而家先得閒食嘢㗎咋。如果唔係一早食咗㗎啦，就係唔得閒。呢個係蔥，要係餸炒飯啊，生食㗎啲蔥生食㗎，辣辣地。仲有辣椒啊，咬落去，生食㗎。啲韓國人都係咁食㗎嚇。嗯，แซ่บ โอ้ย เผ็ด เหงื่อแตกละ แจ่วบองมาทำข้าวผัดแซ่บๆ พี่น้อง ตาลาย หิวจัด แซ่บหลาย วันนี้กินสายนะ กินบ่าย 2 กว่าเกือบ 3 โมงแล้ว ก็จะกินมื้อนี้แล้วก็มื้อเย็นก็ไม่กินนะคะ ก็จะแล้วละ กินมื้อนี้ก็แล้วแล้วละ กินข้าวกันหรือยังอ่ะ ไปหาอย่างกินเด้อ ขอกินข้าวแซ่บ โอ้ย เผ็ดเผ็ดเผ็ด ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด มาจ้า มากินข้าวด้วยกันจ้า วันนี้กินข้าวแซ่บ แม่ใหญ่ทองม้วน holiday จ้า แม่ใหญ่ทองม้วน holiday แม่ใหญ่ทองม้วนไม่ว่างจ้า แม่ใหญ่ทองม้วนไปช้อปปิ้งจ้ะ <laughs> แม่ใหญ่ทองม้วนไปช้อปปิ้ง แม่ใหญ่ทองม้วนกับลูลูไปช้อปปิ้งจ้ะ ไม่เห็นแม่ใหญ่ทองม้วนออกมาก็จะถามหาแม่ใหญ่ทองม้วนแล้วนะ กินพริกไป 3 เม็ด โอ้ย เหงื่อแตก โอ้ย เผ็ด เหงื่อแตก ปาดเหงื่อก่อน กินข้าวหลายมันสิอ้วน กินแต่ข้าว กินแต่ข้าว เดี๋ยวต้องไปหาสลัดกินแล้วเนี่ย ไม่ไหวกินแต่ข้าว อ้วน อยากจะลดความอ้วนซะหน่อย กินข้าววันละกระป๋อง คนเดียวอ่ะ กินข้าววันละกระป๋อง อิ่มแล้วจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณหลายๆ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ถ้าใครวันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดแล้วกันนะ 邊個生日祝你生日快樂啦 วันนี้จะไปแล้วจ้า วันนี้รีบมารีบไป จะไปทำงาน งานยังไม่เสร็จจะไปทำงานต่อจ้า ไปแล้วจ้า ไว้เจอกันใหม่จ้า ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า